จำรวดจำรวด
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี้เบลก็มาถึงที่หนองบัวลำพูเย็นใช่ไหมก็มืดก็ค่ำแล้วเนาะเบลก็เลยไม่ได้พาเด็กๆไปนอนที่รีสอร์ทหรือว่าห้องพักอะไรนะทุกคนก็พักอยู่บ้านพี่สาวนั่นแหละ แล้วตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ค่อยจะไปหาห้องพักกันนะทุกคน อาหารเช้าของเราวันนี้ก็คือปลาทอดปลาทูเค็มกินกับข้าวเหนียวสตอ น้ำพริกไตปลา น้ำพริกปลาร้าทุกคนเอ้ยทอดปลาทูไปเลยป้าดแซ่บแห้งตา ยิ่งข้าวเหนียวบ้านพี่สาวเบลนะ ปลูกเองกับมือทุกๆปีก็จะทำนาทุกปี ทุกคนไม่ได้ซื้อข้าวกินเลย ก็มีข้าวเหนียวไว้กินตลอดอู้มันแซ่บแห้งจ้า น้ำหนักเนี่ยมันมีลดดอกจ้าบวมออกบวมออก <laughs> วันนี้กินอาหารเช้าเสร็จเนาะพี่สาวกับพี่เขยก็จะพาแม่เบลไปหาคุณหมอนะทุกคนก็ไปตรวจดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะก็ให้พี่สาวกับพี่เขยไป เพราะว่าเบลไม่อยากพาลูกไปโรงพยาบาลก็คืองวดนั้นที่แล้วเรามารอบที่แล้วใช่ไหมเราก็พาลูกไปนู่นไปนี่บอกถ้าเราไม่พาลูกออกจากบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้ป่วยบ่อย แต่น้องอดินกับน้องอนาถ้าเบลไปไหนเขาก็ต้องไปด้วยใช่ไหมเบลก็เลยไม่ไปทั้งเบลก็มีธุระที่จะทำอยู่ที่นู่นด้วยก็คือเบลต้องแพ็คของจัดส่งปลาร้าให้พี่ๆหลายคนที่สั่งปลาร้าเข้ามาเบลก็นัดไว้วันที่8ว่าเบลจะส่งของก็วันนี้เบลก็จะแพ็คของอะไรก็ไปส่งเลยให้พี่เขยกับพี่สาวไปทำธุระแทนนะก็ให้พาไปหาหมอพี่สาวเบลก็เพิ่งดำนาเสร็จอะไรเสร็จนะทุกคนยังไม่ได้เปิดร้านขายส้มตำเลยเพราะว่าช่วงดำนาก็จะไม่ได้ขายของเลยก็ลุยนาอย่างเดียวก็ปลูกข้าวไว้กินตลอดทั้งปี มีปลูกข้าวกินดีกว่าซื้อกินนะทุกคนพี่สาวเบลบอกว่ามีกินตลอดทั้งปีนะมันดีกว่าที่เราไปซื้อมันประหยัดกว่าพี่สาวบอกอย่างนี้ บ้านพี่สาวก็คือบรรยากาศก็คือดีมากทุกคนช่วงหน้าฝนเนี่ยโอ้ยใบไม้ผลิออกมานี่เขียวขจีเลยต้นทงต้นถั่วที่เบลปลูกไว้กับป้ารอบที่แล้วมันก็ขึ้นมางอกงามแต่ป้าบอกว่ามันขึ้นมาเฉยๆแต่ว่ามันไม่ออกผลให้กิน <laughs> มันเป็นเพราะมือเบลหรือเปล่าทุกคนเบลเป็นคนปลูกนะแต่ว่ามันไม่ออกลูกเลยจ้าทุกคน <laughs> เราเป็นคนแบบว่าโอ้ยอันนี้เก่งนะแต่ว่าทำไมปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยได้กินเลยไม่ได้กินเลยป้าบอกว่ามันขึ้นสวยงามมากแต่ว่ามันไม่ได้ออกผลให้เรากินมีแต่ใบจ้าโอ้ยเปลืองที่ดินเนี่ยตัดทิ้งเลยจ้า พี่สาวกับพี่เขยพาแม่ไปหาหมอเนาะเบลก็แพ็คของอะไรเสร็จก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะทุกคนพอบ่ายโมงเสร็จฝนตกตลอดทั้งวันเลยที่หนองบัวลำพูก็คือฝนตกดีมากทุกคนตกไม่แรงนะแต่ตกนิดๆหน่อยๆอ่ะพอฝนปรอยๆใช่ไหมก็เปียกอยู่นะเบลก็แพ็คของเสร็จก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วเบลก็เลยแต่งตัวมาขับรถเปิดประทุนมานู่นเด้ทุกคนเบลมีรถเปิดประทุนนะบอกเลยเบลเพิ่งซื้อใหม่เมื่อวานเนี่ย <laughs> เบลเพิ่งไปถอยออกมาเดี๋ยวเบลจะขับไปอิหร่านด้วยไปใครจะไปกับพี่กับเบลไหมเบลมีรถเปิดประทุนนะจ๊ะ <laughs> เบลก็ขับรถมาแล้วให้อดินกับอนาอยู่กับป้าเนาะก็ไม่ยากหรอกถ้าอยู่บ้านเฉยๆอดินอะนอนหลับไปแล้วแต่ว่าน้องอนายังไม่หลับแต่อนาไม่ค่อยพูดยากนะทุกคนอนาก็คืออยู่กับใครก็ได้อยู่กับป้าก็ได้อยู่กับยายก็ได้อยู่กับเบลก็ได้แต่น้องอดินต้องอยู่กับแม่อย่างเดียวก็นอนไปแล้วก็ให้ซื้อขนมขนมให้กินแล้วก็ให้นอนแล้วคราวนี้เบลก็ออกมาส่งของเพราะว่าฝนตกเอามาด้วยไม่ได้เบลก็นั่งรถเปิดประตูเข้าใจไหมคำว่าเปิดประทุนนะพอเปิดประทุนปุ๊บฝนมันก็สาดลงมาปั๊บไม่ได้จ้า เบลก็เลยขับรถมาเอาถุงใส่ของแบบนี้แล้วก็มาส่ง ที่ไปรษณีย์นะทุกคนเบลตามหาเคอรี่อยู่ไม่เจอ <laughs> เบลหาไม่เจอทั้งฝนมันตกด้วยเบลก็เลยแวะมาไปรษณีย์ดีกว่าว่าจะลองส่งเคอรี่อยู่ว่าค่าส่งมันถูกเนาะเห็นพี่ๆหลายคนบอกค่าส่งมันถูกนู่นนี่นั่นก็เลยอยากจะไปลองส่งอยู่ถามพี่สาวเบลแล้วว่าเคอรี่มันอยู่ตรงไหนพี่สาวก็บอกอยู่ว่ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ขับรถไปไม่ถึงเบลก็เลยไม่ไปเบลก็เลยเอาแวะมาไปรษณีย์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าลูกตื่นขึ้นมาไม่เจอเราก็จะลงหงร้องไห้อีกเบลก็ต้องรีบส่งของแล้วก็รีบกลับไปหาลูกแล้วกันเนาะทุกคนออเดอร์วันนี้ก็คือถล่มทลายมากขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนสาวเบลเนาะเบลก็ทำโลโก้อะไรมาเรียบร้อยนะทุกคนก็คือเข้าขั้นแม่ค้าออนไลน์เต็มตัวแล้วนะคราวนี้นะจริงจังแล้วนะจริงจังมากเลยนะ <laughs> มันเป็นงานทุกงานแหละทุกคนทำอะไรก็เป็นงานมันทำได้สัก10งานนี่เบลก็จะทำนะมันก็ดีสำหรับตัวเราไงการทำงานมันไม่มีอะไรน่าเบื่อมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆตลอดนี้โอ้สาธุขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักกับเบลเสมอขอบพระคุณมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วทุกคน วันนี้ฝนตกเราขี่รถเปิดประทุนมาด้วยวันเนี้ย <laughs> ฝนตกหนักมาก
ส่งของเสร็จฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยทุกคนขอใส่หมวกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวหัวเปียกค่ะเดี๋ยวเราไม่สบายเนาะเราก็ใส่ชุดกันฝนของพี่สาวมาเลยนี่ก็คือรถเปิดประทุนของเราจ้าเราเพิ่งถอยมาใหม่เมื่อวานนี้ <laughs> ทุกคนซาเล้งค่ะสู้ชีวิตไหมล่ะสู้ชีวิตมากบอกเลยถ้าอยู่ที่สุราษฎร์ก็จะมีรถยนต์รถแม่ไงแต่ว่าที่นี่ก็คือพี่เขยก็เอารถพาแม่ไปหาหมอใช่ไหมเรามันก็ไม่ว่างเราก็เวลามันกระชั้นชิดป้าเบลก็เลยว่านั่นขับรถเปิดประทุนนั่นไป เบลก็เลยขับมาจ้า ตอนแรกเบลว่าจะเอามอไซค์พี่สาวมานะ ก็ว่าจะเอามอไซค์ป้าเลยบอกว่าของมันเยอะเอามอไซค์ไปไม่ได้ต้องเอาซาเล้งไปค่ะเบลก็เลยขับซาเล้งนี่แหละจ้ะตะเล็ดตะเล็ดตะเล็ดมาคนเดียวค่ะ ก็เอาลูกไว้กับป้า ป้าก็ดูแลหลานให้เนาะ ส่งของเสร็จอะไรเรียบร้อยเราก็แวะไปซื้อของนิดหน่อยแล้วเราก็กลับมาบ้านเพราะว่าของกินให้เด็กๆก็ห้ามลืมเนาะ กลับมาถึงแล้วพี่สาวก็กลับมาพอดีเลยทุกคนก็เลยได้ฝนมันตกไง พี่สาวก็รู้ว่าเดี๋ยวจะลงไปทุ่งนาไปดูน้ำที่ทุ่งนาด้วยว่าน้ำมันเยอะน้ำมันน้อยน้ำมันแห้งมันเยอะหรือเปล่านู่นนี่นั่นพี่สาวก็จะไปตรวจดูว่ามันเป็นสภาพมันเป็นยังไงนะเพราะว่าทุ่งนามันต้องดูแลใส่ใจนะทุกคนถ้าน้ำมันเยอะนี่ก็ไม่ได้ น้ำมันน้อยน่ะก็ไม่ได้ มันต้องดูกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดก็คือยากลำบากมากเลย ใครที่เป็นแบบว่าคนทำนาจริงๆ จะเข้าใจต้องรักในอาชีพนี้จริงๆนะทุกคนถึงจะทำได้พี่สาวเบลก็คือเก่งมากเลยนะขนาดเบลทำจริงๆกับคุณตาจริงเบลลืมหมดแล้วว่าคุณตาทำอะไร รู้แต่ว่าดำนาอย่างนี้ถอนกล้าแบบนี้ แต่ว่าถ้าปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยต้องทำใส่ใจหรือว่าทำอะไรเบลก็ทำไม่ค่อยเป็น นี่ก็คือทุ่งนาของพี่สาวที่ทำไปนะเป็นที่นาของพี่เขยนี่แหละ ทุกคนก็ คุณแม่ของพี่เขยก็คือแบ่งสรรปันส่วนให้เนาะช่วงเวลาฤดูการทำนาก็จะมาทำด้วยกันนี่แหละ ทุกคนก็จะแบ่งๆล็อกๆกันไป ก็จะเป็นสถานที่ ที่นาของพี่เขยพี่สาวก็มาทำทุกๆปีก็มีข้าวไว้กินไงทุกคนนี่แหละ โอ้ยก่อนหน่อไม้ก็คือฉันก็หลงรักหน่อไม้แห้งจ้า เห็นกอไผ่ไม่ได้ก็บอกพี่สาวอยู่ว่านั่นกอไผ่ไม่ไปเก็บหน่อไม้เลยพี่สาวไปบอกว่ากอไผ่กอเนี้ยหน่อไม้มันแกงไม่อร่อย ถ้าไม่มีตัวเลือกเดี๋ยวจะมาเก็บ ถ้ามีตัวเลือกอันนี้ไม่อร่อยเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้เก็บกับทุกคนแล้วก็เห็นกอไผ่ไม่ได้เราตื่นเต้นทุกครั้งเลยเพราะที่อิหร่านเนี่ยหาต้นไม้หากอไผ่บ่มีดอกจ้านู่นต้องขับรถไปภาคเหนือหนูถึงได้เจอกอไผ่ต้องตาดีด้วยนะ ถ้าตาร้ายเนี่ยคุณไม่ได้เจอหน่อไม้นะคะ ต้องตาดีๆด้วยค่ะ ในทุ่งนาของพี่สาวเบลก็จะมีผักบุ้งมันขึ้นตามท้องไร่ท้องนาเลยนะทุกคนผักบุ้งตัวนี้ก็คือเราเก็บจากทุ่งนามันค่อนข้างจะปลอดภัย เพราะว่าทุ่งนาพี่สาวเบลก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรก็คือมันกินได้เก็บได้มาสดๆกินสดๆผักบุ้งนานี่ก็คืออร่อยมากกินกับส้มตำทุกคนอุ้ยนี่ก็พากไปน้ำลายย้อยไปได้กัดเข้าไปผักบุ้งนากึบกับแห้งจ้าแซ่บที่สุดในโลก <laughs> เรื่องกินได้ยืนหนึ่งค่ะ ขากลับมาจากส่งของเบลก็เลยแวะที่รีสอร์ทใกล้ๆห้องใกล้ๆบ้านพี่เขยบ้านเกิดพี่เขยนะทุกคนเพราะว่าบ้านเกิดพี่เขยมันเป็นหมู่บ้านแรกหมู่บ้านถัดไปก็จะเป็นหมู่บ้านพี่สาวเบลนะก็คือหมู่บ้านที่เบลเกิดนั่นแหละแต่ว่าพี่เขยก็อยู่อันดับทางเข้าพอดีก็จะมีรีสอร์ทอยู่ทางเข้าบ้านพี่เขยก็คือมันก็จะมีรีสอร์ทอีกที่หนึ่งมันจะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังเลยนะก็น่าอยู่อยู่นะพี่สาวว่าตรงนี้มันน่าอยู่อยู่เพราะว่าคุยกับพี่สาวตั้งแต่เบลจะกลับมาใช่ไหมเบลก็เลยบอกพี่สาวว่าเบลไม่ได้พาลูกมานอนบ้านพี่สาวนะตัวเบลเองนะอยู่ได้ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าลูกเราก็คือ ยุงมันกัดอ่ะ ยุงมันชอบน้องอดินมากเลยนะทุกคนมดนี่ชอบน้องอนาที่สุด กัดทีนี่บวมแข็งเลยเบลก็สงสารลูกเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้เนาะเขาไม่ได้แบบว่าอดทนได้เหมือนเราไง เราก็เกิดกินอยู่แบบนั้นตลอดเราก็ไม่ได้ซีเรียสเลยยุงกัดแต่เราไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่น้องอดินก็คือเป็นมากเวลายุงกัดบวมลายเต็มตัวคันปวดเจ็บทรมาน ก็นี่แหละเราก็สงสารลูกแล้วก็ว่าพาลูกมานอนห้องพักดีกว่า สักวันหนึ่งเราจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเราจะสร้างบ้านหลังใหญ่ค่ะพูดแล้วมโน <laughs> มโนเพ้อฝันจ้า ก็ทำงานได้เลยค่ะเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินนะคะ เราก็จะตั้งใจทำงานจ้าจะปลูกบ้านหลังใหญ่หลังโตทำเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆไว้เวลากลับมาเราก็จะได้มีที่อยู่ไงเราก็จะตั้งใจทำงานให้ดีค่ะ เก็บเงินให้มาก แล้วว่าเราก็จะมีที่มีทางปวดแล้วเราก็คิดไปวาดฝันไปนะทุกคนเราคนเราก็ต้องมีความตั้งใจเนาะมันไม่งั้นมันไปไม่ถึงดาวนะใช่ไหมนั่งกินข้าวอยู่พี่เขยก็เลยถามว่าทำไมไม่เอาปลาร้ามาให้ชิมเลยเพราะว่าพี่เขยยังไม่ได้ชิมปลาร้าเมื่อเช้ากินแค่น้ำพริกไตปลาเข้าไปกับสตอนะทุกคนตอนเย็นเบลก็เลยเอาปลาร้าบองมาให้ทุกคนในบ้านได้ชิมกันไปดูว่าทุกคนในบ้านจะชิมแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
ไอ้ที่จำ
โอ้ยอย่าไปแตะ
จำรวดจำรวด
ว่า ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
ใจเย็นค่อยกิน
สโลสโลนะ
เป็นไงรีวิวแซ่บปะ
คำเขาเลยสิกล้าคอ
อ้ำแมง เดี๋ยวปิดกระปุก
เอายายจ้าแม่ ยายต่อ
ให้เจ้าด้วย
ปิดกระปุกเอาโลด
เอา
แม่ประเด็กเจเอาสตอน
อันนี้สิ
เออ
อะไรที่บอกแม่
เอาเย็ดตื้อ
โอ้ยยันเถ่าเขาน้ำมูเว้ยเดี๋ยวมันยัน
ทำยังไงใช่ไหมยังแม่
ยันลูกเคยได้ลืน โอเค
ยำก็ในจังว่าโอเค
ผ่าน
ผ่านปะ
ผ่านปาก
มันนัวเด้มันกินแบบหยุดบ่ได้เลยอ่ะ มันบ่เผ็ดแห้ง
ทุกคนในบ้านชิมก็บอกว่าผ่านนะ มันอร่อยนะทุกคนเข้ามาสั่งกันได้นะปลาร้าบองแต่ว่าเบลทำแค่ปลาร้าดิบนะทุกคนอาจจะในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวจะสั่งทำปลาร้าสุกเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคืออร่อยจริงเบลลองแล้วเบลว่ามันแซ่บเบลถึงเอามาขายนะถ้ามันไม่อร่อยเบลก็ไม่อยากเอามาขายนะทุกคนถ้ามันอร่อยก็คือมันถูกใจเราเบลว่าอันนี้มันก็คือเลิศอะเบลก็เลยเอามาขายเมื่อคืนนี้ก็กลับมาถึงห้องนะทุกคนไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่าเหนื่อยมากๆไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยก็กลับมาถึงตอนเช้าก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศในรอบห้องหรือว่าด้านนอกเนาะก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังน่าอยู่อยู่นะใครสนใจสั่งปลาร้าสั่งจองน้ำพริกไตปลาสตอทักเข้ามาหาเบลได้เลยนะทุกคนครีมทาหน้าก็มีทาแล้วหน้าเด้งหน้าใสนะจ๊ะเบลจะให้ช่องลิงก์การติดต่อไว้ที่ตรงนี้เลยทักเข้ามาหาเบลในไลน์ได้เบลรับออเดอร์เองส่งเองทุกอย่างทุกขั้นตอนใครที่สั่งเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้ใครชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ